วันนี้มีเรื่องที่เพื่อนผมสองคนส่งมาให้ฟัง ฟังแล้วขนลุกมาก มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแบบดิบๆ ไม่มีเติมแต่ง แล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดกับคนธรรมดาที่ไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้ เรื่องวันนี้เป็นของดนกับการ สองคนนี้สนิทกันตั้งแต่ม.ปลาย ทั้งคู่อยู่ต่างจังหวัด แต่กลับบ้านช่วงปิดเทอมพร้อมกัน บ้านของดนอยู่ท้ายตลาด เป็นตลาดเล็กๆ ไม่มีอะไรพิเศษ แต่หลังตลาดดันมีเมรุเก่าอยู่อันหนึ่ง คนแถวนี้ไม่ค่อยเดินผ่านตอนค่ำ ไม่ใช่เพราะผีหลอกนะ แต่เพราะมันรกร้างสุดๆ เข้าทีไรก็อึดอัด ดนเล่าว่าตั้งแต่เด็กก็ชินกับทางนั้น แต่ก็ไม่ค่อยอยากเดินคนเดียว มันเป็นซอยแคบๆ มีต้นไม้ทับหลัง จนฟ้ามืดตอนเวลา วันนั้นดนกับการนัดกันไปซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่อู่ท้ายตลาด พอซ่อมเสร็จมันก็มืดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว ดนเลยชวนการเดินลัดตัวตลาดกลับบ้านมัน ทางที่ว่าลัดสุดก็คือทางผ่านเมรุเก่า การก็ไม่รู้สึกอะไร เพราะยังไม่เคยเห็นของจริง แค่มองจากไกลๆ มันก็เป็นแค่ตึกเก่าๆ หลังหนึ่ง แต่พอดนพามาถึงด้านข้างเมรุ การหยุดเดินทันที เพราะมันรู้สึกเหมือนมีใครยืนมองอยู่จากที่มืด ดนหันไปถามว่าหยุดทำไม การก็บอกว่า มีคนอยู่ตรงนั้นป่ะ ดนมองตาม แต่ไม่เห็นอะไรเลย ดนบอกให้รีบเดิน เดี๋ยวค่ำกว่านี้จะอันตราย การไม่พูดอะไร แต่มือเย็นเฉียบแบบแปลกๆ เดินไปได้ประมาณ 10 ก้าว กลิ่นคาวแรงมากลอยมาตามลม ดนยังงงว่าใครเผาอะไรตอนนี้ เหมือนกลิ่นลอยจากในเมรุ ทั้งคู่เลยเดินเร็วขึ้นแบบไม่อยากอยู่ตรงนั้น แต่ก่อนจะพ้นเขตเมรุ ดนเหลือบตาไปมุมอาคาร แล้วเห็นเงาของใครสักคนยืนอยู่ เขายืนหันหลังให้ แต่ท่าทางเหมือนกำลังขุดหรือก้มงมอะไรบางอย่าง ดนสะดุ้ง แต่พอกระพริบตาเงานั้นหายไป ดนไม่กล้าบอกการ กลัวมันตกใจ พอเดินมาอีกนิด การถามว่า เมื่อกี้มีคนนั่งอยู่ตรงขั้นบันไดใช่ปะ ดนใจหล่น แต่ตอบไปว่า ไม่มีเว้ย อย่าคิดเยอะ ทั้งคู่เริ่มเร่งฝีเท้าขึ้นแบบไม่ต้องนัดกัน อะไรสักอย่างในบรรยากาศมันผิด แค่เดินผ่านยังรู้สึกหนัก ลมพัดอ่อนๆ แต่กลับเย็นเหมือนแช่ในตู้ พอใกล้จะออกจากซอย ดนหันกลับไปดูอีกครั้ง แล้วรู้สึกเหมือนมีร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงบันได เขาไม่เห็นหน้าชัด แต่รูปทรงมันไม่เหมือนคนปกติ มันยืนนิ่งมาก เหมือนถูกตั้งไว้เฉยๆ ดนหันกลับทันที ไม่อยากจ้องนาน พอถึงบ้าน ดนแทบโยนรองเท้าทิ้ง แล้วปิดประตูดังปั้ง การนั่งนิ่ง เหงื่อเต็มหลังเสื้อ ทั้งที่อากาศไม่ร้อน มันบอกว่า กูว่าใช่ไม่ใช่คนว่ะ ดนเองก็คิดแบบนั้น แต่ยังไม่อยากยอมรับ แต่นั่นแค่วันแรกเท่านั้น หลังจากนั้นทุกอย่างเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ จนทั้งสองต้องกลับไปที่เมรุนั้นอีกครั้ง หลังจากวันนั้นบรรยากาศในบ้านดนเริ่มแปลกไป ตอนกลางคืนเหมือนมีคนเดินผ่านหน้าบ้านทั้งที่ไม่มีใครอยู่ แม่ดนยังถามว่าพาเพื่อนมาเหยียบอะไรไว้หรือเปล่าทำไมดินหน้าบ้านถึงพร่อง ดนฟังแล้วใจหล่น เพราะมันนึกถึงเงาที่เห็นตรงเมรุ การก็มีอาการคล้ายกัน คืนนั้นมันนอนที่บ้านตัวเอง แล้วบอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนยืนข้างเตียงตลอดเวลา ทั้งคู่เลยตัดสินใจมาคุยกันในตลาด คุยไปคุยมา ดนเสนอว่า ลองกลับไปดูอีกทีไหม จะได้รู้ว่ามันคืออะไร การในใจไม่อยากกลับ แต่ก็รู้ว่ามันค้างคา สุดท้ายก็ยอมไปด้วยกันตอนเย็นวันถัดมา ทั้งคู่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดท้ายตลาด แล้วเดินไปเมรุเหมือนครั้งก่อน แต่คราวนี้มีแค่แดดแดงๆก่อนค่ำสว่างกว่ารอบแรก พอเข้าใกล้ตัวอาคาร กลิ่นคาวแบบเดิมก็ลอยมาอีก คราวนี้แรงกว่าเก่า เหมือนเพิ่งเกิดอะไรขึ้นสดๆ ดนส่องเข้าไปในช่องประตูที่พังไว้ครึ่งบาน ข้างในว่าง ไม่มีใคร ไม่มีศพ ไม่มีพิธี แต่พื้นมีรอยลากยาวจากเตาเผาไปมุมหนึ่ง การกำข้อมือแน่นจนเส้นขึ้น มันถามว่าถ้าไม่มีใครใช้เมรุ แล้วรอยลากนี่คืออะไร ดนไม่ตอบ เพราะใจมันเริ่มเต้นแรง ทั้งคู่เดินอ้อมไปหลังเมรุ เพราะอยากดูให้ชัดๆ พอเดินอ้อมถึงตรงนั้น ดนหยุดกระทันหัน ข้างหลังอาคารมีหลุมดินขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ปัญหาคือเมื่อคืนไม่มีหลุมนี้ หลุมเหมือนถูกขุดใหม่ๆ ดินยังชื้น การก้าวถอยทันทีบอกว่าอย่าเข้าใกล้ดน มันไม่ปกติ ดนมองรอบๆ แต่ไม่มีคน จังหวะที่ลมพัดผ่าน ดินบนปากหลุมก็ร่วงลงไปเอง เหมือนมีอะไรอยู่ข้างใน แค่ขยับนิดเดียว ทั้งสองยืนตัวแข็ง ใจเต้นจนแทบหลุด ดนเอื้อมมือไปดึงการ แล้วบอกกลับก่อนเว้ย ไม่โอเคละ ตอนเดินกลับ ดนรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลัง ไม่ใช่เสียงนะ แต่เป็นความรู้สึกหนักๆที่ใกล้เข้ามา การเองก็มองซ้ายมองขวาแบบเหมือนกำลังถูกจ้อง พอออกพ้นซอยทั้งคู่ก็แทบวิ่ง การเผลอพูดว่า เมื่อกี้กูเห็นคนยืนหลังหลุม แต่แม่งไม่มีหัว ดนหันขวับ แต่ดันรู้สึกเหมือนด้านหลังเมรุกำลังมีอะไรตื่นขึ้น ทั้งคู่ตัดสินใจไม่พูดอะไรอีก วิ่งขึ้นรถแล้วออกตัวทันที พอกลับถึงบ้าน ดนปิดประตูแล้วทรุดลงกับพื้น ความรู้สึกเหมือนมีอะไรตามมาด้วย มันชัดมาก การโทรมาบอกว่า ที่หน้าบ้านมันมีรอยเท้าขนาดใหญ่ ใหญ่กว่าคนปกติ แบบผิดรูป หลังจากนั้น คืนที่สอง ดนได้ยินเสียงลากพื้นจากหน้าบ้าน แล้วไฟหน้าบ้านก็กระพริบเอง แม้ไม่มีลม
ดนเริ่มแน่ใจว่าทั้งหลุม ทั้งเงา มันมีความเชื่อมโยงกัน และมันกำลังออกจากที่ของมัน สิ่งที่เจอวันแรกอาจเป็นแค่บางส่วน ทั้งคู่เลยนัดกันว่า พรุ่งนี้จะไปถามผู้เฒ่าในตลาด เพราะคนรุ่นเก่าน่าจะรู้เรื่องเมรุเก่านั่นดีที่สุด ตอนเช้าวันต่อมา ทั้งคู่ไปหาลุงทิม คนเฒ่าที่อยู่ท้ายตลาด ลุงทิมเป็นคนเดียวที่ยังจำยุคที่เมรุเก่ายังใช้งานได้ พอเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง ลุงทิมนิ่งไปพักหนึ่ง แล้วพูดว่า ถ้าพวกเอ็งเห็นหลุม เรื่องมันใหญ่แล้วล่ะ การถามทันทีว่าหมายความว่ายังไง ลุงทิมถอนหายใจแล้วบอกว่า สมัย 30 กว่าปีก่อน เมรุนี้เคยใช้เผาศพชายคนหนึ่ง เขาตายแบบไม่มีญาติ ไม่มีใครรับศพ แต่คนแถวตลาดรู้กันว่า เขาตายแบบไม่ได้ยอมรับชะตา เหมือนอย่างยึดอะไรบางอย่างไว้ ระหว่างเผา ศพนั้นไม่ยอมไหม้สนิท ต้องใช้เวลานานผิดปกติ แล้วหลังจากนั้นเมรุเริ่มมีเรื่องประหลาด ของเสียบังเอิญหายบ้าง ไฟติดเองบ้าง จนสุดท้ายก็ไม่มีใครกล้าใช้ ลุงทิมบอกว่า ไอ้หลุมที่พวกเอ็งเห็น ถ้ามันเพิ่งขุดนะ แปลว่ามันออกมาเดินอีกแล้ว ดนกับการมองหน้ากันอย่างไม่อยากเชื่อ แต่ในใจก็รู้สึกว่าเรื่องเริ่มเข้าทางที่ไม่ดี ลุงทิมเตือนว่าอย่าเข้าใกล้เมรุอีก เพราะมันไม่รู้ว่าไอ้สิ่งนั้นต้องการอะไร ทั้งคู่ฟังแล้วก็พยักหน้า แต่ความค้างคาในใจก็ยังคาอยู่ พอตกเย็น ดนอยู่บ้านคนเดียว ระหว่างนั่งมองโทรศัพท์ หน้าต่างบ้านสั่นเบาๆ ดนคิดว่าเป็นลม แต่พอมองไปจริงๆ เหมือนมีเงาเดินผ่าน เงานั้นสูงมากและไหล่กว้างเหมือนชายร่างใหญ่
แต่เงาไม่มีส่วนหัว ดนชะงัก ใจแทบหยุด มันรีบโทรหาการ บอกว่า มึงมาอยู่ด้วยกันตอนนี้เลย การรีบขี่มอไซค์มาบ้านดน พอมาถึงก็เล่าว่า เมื่อกี้เหมือนมีอะไรยืนมองจากปากซอย แต่เขาแกล้งทำเป็นไม่เห็นแล้วรีบขี่ผ่าน ทั้งคู่ตัดสินใจนอนห้องเดียวกัน เพราะกลัวจะเกิดอะไรขึ้น คืนนี้เงียบมาก เงียบจนไม่อยากขยับ แต่ดึกๆ ดนได้ยินเหมือนมีน้ำหนักมากๆ มาหยุดตรงหน้าบ้าน แล้วมีบางอย่างเหมือนขูดไปตามกำแพง ไม่ใช่เสียงดัง แต่มันทำให้รู้สึกถูกจ้อง
การเองก็นอนไม่ได้ เพราะรู้สึกเหมือนเตียงสั่นเบาๆ ทั้งคู่ไม่กล้าลงไปดู ไม่กล้าแม้แต่เปิดหน้าต่าง เรื่องมันหนักขึ้นจนหลบไม่ได้แล้ว ดนพูดเบาๆว่า มันตามเรามาจากหลุมแน่ๆ คืนนั้นทั้งสองไม่ได้นอน พอเช้าทั้งคู่ตัดสินใจว่าต้องทำอะไรสักอย่าง จะปล่อยให้มันเข้ามาในบ้านไม่ได้ การเสนอว่า ลองกลับไปที่เมรุอีกครั้งเพื่อจะเห็นเบาะแส แม้จะกลัวก็เห็นด้วย เพราะไม่อยากอยู่แบบนี้ ทั้งคู่เดินไปเมรุตอนสายๆให้รู้สึกปลอดภัยขึ้น เมื่อไปถึงหลุมเดิมถูกขุดลึกกว่าเดิม ดินถูกตักออกมาเพิ่ม เหมือนมีใครขุดตอนกลางคืน และตรงขอบหลุมมีรอยเท้าขนาดใหญ่จมอยู่ รอยเท้าที่ชี้ออกมานอกหลุม เหมือนมันเดินออกมาแล้ว ดนกับการยืนอึ้ง เพราะรอยเท้ามันชัดเกินกว่าจะเป็นสัตว์ ทั้งคู่ตัดสินใจเดินสำรวจรอบเมรุอีกครั้ง พอเดินไปถึงด้านหลังเมรุ ใต้เงาตึกมีอะไรบางอย่างวางอยู่ ดนค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ แล้วพบว่าเป็นผ้าไหม้เกรียมชิ้นหนึ่ง เหมือนหลุดมาจากร่างที่ถูกเผา การบอกว่า กูว่าเราไปไกลเกินละ กลับเหอะ ดนยังลังเล แต่พอเงยหน้าเห็นเหมือนมีรูปทรงหนึ่ง ยืนในมุมมืด รูปร่างสูงผิดมนุษย์ ไหล่กว้าง แขนยาว ทั้งคู่หยุดหายใจ ร่างนั้นไม่ได้ขยับ แต่เหมือนกำลังมอง ถึงจะไม่มีหัว แต่ท่าทางมันเหมือนจับจ้อง ดนจับแขนการแล้วกระซิบว่า อย่าหันหลังวิ่งพร้อมกันนะ ทั้งคู่ตั้งหลักแล้วออกตัวเต็มแรง วิ่งจนสุดซอย โดยไม่กล้าหันกลับ
การรู้สึกเหมือนพื้นสั่นตามหลัง แต่ก็ไม่กล้าหยุดดูว่ามีอะไรตามมาหรือเปล่า พอถึงหน้าตลาด ทั้งคู่หยุดหอบ แล้วได้ยินเสียงลุงทิมตะโกนเรียก ลุงเดินมาเร็วมาก บอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันอีก ลุงบอกว่าร่างนั้นออกมาเพราะยังไม่ถูกส่งกลับ คือสมัยก่อนศพนั้นเผาไม่หมด จึงมีส่วนหนึ่งยังไม่ไปไหน แล้วมันวนเวียนอยู่แถวเมรุมาตลอด ถ้ามีคนไปยุ่งมากเกิน มันจะตามกลับ ดนกับการฟังแล้วถึงกับช็อก ลุงทิมให้ของติดตัวมาชิ้นหนึ่ง เป็นตะกรุดเก่าๆ บอกให้เก็บไว้จนกว่าจะเข้าฤกษ์ทำพิธี ทั้งคู่ยกมือไหว้ แค่หวังว่าจะหยุดเรื่องนี้ได้ คืนนั้นกลับบ้านไปแบบหวาดๆแต่ที่น่าแปลกคือ ทุกอย่างเงียบลง ไม่มีเงาเดินผ่าน ไม่มีเสียงขูดกำแพง ไม่มีความหนักอึ้งในอากาศ เหมือนสิ่งนั้นถูกกันออกไปชั่วคราว ผ่านไป3 วัน ลุงทิมทำพิธีหน้าเมรุ ทั้งคู่ถูกเรียกให้ไปยืนดูเฉยๆจากระยะไกล
พิธีใช้เวลาไม่นาน แค่สวดเรียกให้กลับที่เดิม พอเสร็จทุกอย่างรอบๆเมรุดูเบาขึ้นทันที กลิ่นคาวที่เคยแรงหายไป บรรยากาศดูเหมือนซอยธรรมดา ดนกับการยืนโล่งอก ดีที่เรื่องจบลง หลังจากนั้นเมรุก็ถูกรื้อในเวลาไม่นาน ไม่มีใครอยากให้มันอยู่ต่ออีกแล้ว บทสรุปคือ บางทีสถานที่ร้างไม่ได้ร้างจริงๆ สิ่งที่อยู่ในนั้นอาจแค่เงียบ ไม่ใช่หายไป และถ้าเผลอไปยุ่งผิดที่ มันอาจตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ดนกับการบอกว่า เข็ดจนไม่เดินซอยนี้อีกตลอดชีวิต แล้วหวังว่าคนอื่นจะไม่ต้องเจอแบบเดียวกัน ขอบคุณที่ฟังกันจนถึงตรงนี้นะ อย่าลืมกดติดตามแชร์หรือรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ